ไปเตอมาหาถ่ายรูปเบิ่งอยู่
เบิ่งหน่อยเด้อครับ มาหาถ่ายเบิ่งคนได้ปลาเนี่ยโอ้ปลาเข่งใหญ่ตัวนี้
มันโตใหญ่แล้ว
อ๋อหานะมันเดี๋ยวมันยังบ่ลงเอาเจ้าเอาลงอีกก่อน
นั่นดิ
ปลา
นั่นดิ
2-3 บาทก็คือได้เต็มคลองแล้วค่ะ
โอ้ยจักเต็มโขงอยู่ไส
ปลาอันเดีย
<laughs>
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
บ่มีผู้หากินก็มาหากินแหละครับ
หาเจ้าอยู่กับเพื่อสะ
อยู่กับหลานหั่นแหละหลานเขาเอาผัวอยู่หน้ากระทาด
อ๋อลาอยู่นากระทาพวกมาส่งนี่
เออนี่
เอาเมื่อเอ๊ะจังเหลือกินนี่
ฮะ
เอาเมื่อเอ๊ะจังไดกินนี่
เอาเมื่อก็ไปขังไว้
อ๋อขังไว้
แต่แกงถ้าโมกิน
อ๋อถ้าแกงถ้าโมกินเนาะ
ฝนมันกระพ่วมแล้วตกพ่วมแล้วมีน้ำมื้อนี้เนาะ
อ๋อครับ
กระดุ้งก็เขาเอามาให้หลานก็ได้
อ๋อใครอยู่ยังหากินได้อยู่เนาะ สวัสดีครับทุกคนเอาเบิ่งแม่วิเพิ่น ตึกกระดุงอยู่ปากท่อโอ้น้ำบ่ไหลเลยตัวนี้ แม่อุ้ยมันอยู่
มันบ่ไหลนะ คนอาจไว้บ่
มันอยู่ มันซ้ำกัน ป่า เจ้าได้เหรอเจ้ามาแต่ตอนแล้วนี่
บ่หากะมา
หากมา
<laughs>
ได้คู่บาทเหรอ กระดุงจักสอบเลย
ตึก 4-5 บาทมันบ่ทันได้ถือ มันฝนหากะเซา
อ๋อฝนสากระเซาเจ้าโลมาเจ้าไทยบ้านเหรอบ้านนกเสียว เจ้าไทยบ้านเหรอ
อยู่บ้านดงเสียว
นกเสียวอ่ะเจ้าซื้อเต๋อ ฮะ
ใส่ก็
เจ้าหาซื้อหยัง
แม่ยายซ้อน
ไม่ไงซ้อน
หูหนวก
ก็คือเว้าลาวสาเจ้ามาทางเหรอ
อัน บ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์
อ๋อบ้านเกิดอยู่กาฬสินธุ์
ได้ผัวบ้านดงตูเสียว
อ๋อจักปีละปีนี้
อายุนี่บ่
อายุครับ
อายุยายนี่
แม่น
ห่วยยายเกิด2494
494 ปีนี้
บ่แม่น 75 ปีแล้ว
อ๋อประมาณนั้นเนาะ75แล้วป่าไม่เพิ่มมาส่งเจ้า
ฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาเองเหรอ
หลาน
อ๋อเอามอเตอร์ไซค์เพื่อนนี่ มอเตอร์ไซค์หลานเหรอ
หลานเอามาส่ง
หาหลานไปกันเลยสะ หลานเมื่อละ
เมื่อแล้ว
มอเตอร์ไซค์เพื่อสานี่
จ้ะ
มอเตอร์ไซค์ไผนี่
ของยายนี่แหละ
ฮะ
เขาเอามาส่ง
เขามาส่งแล้วคือเอามอเตอร์ไซค์ไว้ให้เจ้าสะ
เอามอไซค์ไว้บัดยายอยากเมื่อไก่คนขับเมื่อส่งแล้ว
อ๋อหลานละย่างเมื่อเหรอ
บ่ซาเล้งหั่นน่ะเห็นอยู่ เขาขี่ซาเล้ง
หามอเตอร์ไซค์อ๋อมาสองคน อ๋อ เอาเจ้าโยกมึงดูหาพอยกแล้วเหรอ
<laughs> ยืนบ่ได้
โอ้ยืนบ่ได้นั่งนั่งอยู่ฝาท่อเลย
นั่งเอาแน่
ได้บาทละตัวสองตัวปลาเต้นอ๋อรุดเบิด
<laughs>
จักเซนนี่มาขึ้นรุดซะ
เส้นหาว่าซั่นบ่
อ๋อเซนห้ากับรุดเนาะ
ไปเตอมาหาถ่ายรูปเบิ่งอยู่
เบิ่งเลยเด้อครับ มาหาถ่ายเบิ่งคนได้ปลาเนี่ยโอ้ปลาเข่งใหญ่ตัวนี้
มันโตใหญ่แล้ว
อ๋อหานะมันเดี๋ยวมันยังบ่ลงเอาเจ้าเอาลงอีกก่อน
นั่นดิ
ปลา
อันนี้
2-3 บาทก็คือได้เต็มคลองแล้วจ้ะ
โอ้ยแกเต็มโขงอยู่ใส่
ปลาอันเดีย
<laughs>
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
บ่มีผู้หากินก็มาหากินแหละเท่า
หาเจ้าอยู่ก็เพื่อสะ
อยู่กับหลานหั่นแหละหลานเขาเอาผัวอยู่หน้ากระทาดพุ่น
อ๋อลาลอยู่นากระทาพวกมาส่งนี่
เออเขามาเล่นเหรอ
ผัวเจ้าได้สะ ผัวเจ้าเสียละ
ฮะ
ผัวเจ้า
ผัวบ่มีแต่โดนแล้ว
อ๋อเราอยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวไป
กับหลาน บ้านนี้หาหลานบ่อยู่เราอยู่ผู้เดียวเหรอ
เนี่ย หลานเขาก็เอาอยู่น้ำผัวเขากรุงเทพผู้นึง
อืม
ก็มันฝาแฝดมันเอาผัวบรรณกระทาด
อ๋อ
อีมันมาหานี่
อ๋ออ๋อ
อีนั่นมันอยู่
รถพาเจ้ามาหากินเจ้าเหรอไปไว้เอ็ดกินเหรอเนี่ย
ใส่ก็หูกระหนวกเด้อ
บ่ได้ยินถึงสองข้างเลยเหรอ
บ่
ข้างนี้ได้ยิน
เบื้ องนี่บ่ได้ยินจักเป็นหยังเจ็บเจ็บ 3-4 มื้อแล้วนี่
อ๋อ
จักเจ็บยายหลุดคิดย่านเป็นไปทั่วทีปนะ
ข้างนี้หาได้ยินอยู่ไหมเนาะ
เออได้ยินข้างเดียว
อ๋อ
มันมาเจ็บข้างนี่
เอามือเอ็ดจังเลือกินนี่
ฮะ
เอามือเอ็ดจังใดกินนี่
เอาเมื่อก็ไปขังไว้
อ๋อขังไว้
เออแต่แกงทำโมกิน
อ๋อถ้าแกงถ้าโมกินเนาะ
ฝนมันกระพ่วมแล้วตกพ่วมแล้วมีน้ำมื้อนี้เนาะ
อ๋อครับ
กระดุ้งก็เขาเอามาให้หลานก็ได้
อ๋อใครอยู่ยังหากินได้อยู่เนาะ
เออ ไม่
โอ้
ยืนบ่ได้เลยกระดูกทับเส้น
อ๋อ
ยามมื้อเช้าลูกขึ้นมายืนบ่ได้ได้คานลูกเข้าห้องน้ำ
ห่านปัดมาตึกกระดูกผักคือมาได้
นั่งเอาจักซี่แหละ
นั่งเอาจังได้เนาะอ๋อ เพิ่นกับมากนำเนาะ ของมากเคย นักกะอดเอา
นั่นดิ
พอได้มีแนวกิน
<laughs>
เออ เอาสามันมาเด้อเบ้เด้อ
ฮะ
ค่อยสิไปเบิ่งเขาเจ้าทางหน้าก่อน
จ้า
มันมาเด้อ
จ้า
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
สมพรปากเด้อลูกเด้อ
สาธุ เดี๋ยวสิไปทางหน้าก่อนครับไปเบิ่งลุยสอนเนาะ เพิ่นมาตึกกระดุ้งคนเดียวอยู่นี่ผมเดี๋ยวเห็นผมก็เลย แวะมาถ่ายเพื่อนนี่ครับนี่ผู้เฒ่าเพิ่นหากินหาอยู่เนาะ ใส่ปากใส่ท้องนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ